กันนะครับบอกว่าในเขามีปัญหาทะเลาะกันในครอบครัวนะครับคือต้องกลับมาที่ฐานกายครับคือในครอบครัวเนี่ยบางทีเราทะเลาะกันเรื่องความคิดที่มันไม่ตรงกันแล้วอยากให้มันตรงกันจริงๆนะมันมีความรักอยู่แล้ววิธีการในการที่เปิดประตูหัวใจได้ดีที่สุดคือการสัมผัสกันกอดกันมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะแต่ผมอยากจะให้ท่านลองดูครับอย่างที่ถ้าเกิดเราทะเลาะกันเนี่ยนะครับนั่งเฉยๆนั่งจับมือกันก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าใจกันเองอ่ะคือมันกำลังให้ใจกับใจหัวใจมันคุยกันอย่างที่อาจารย์พูดยกตัวอย่างเรื่องของอวตารเนี่ยผมชอบมากผมชอบที่เขาพูดว่า ไอ ซี ยู เนี่ย ไอ ซี ยู หมายถึงว่าเราเห็นเราเห็นคุณคือไม่ได้เห็นที่รูปร่างแต่เข้าไปสัมผัสถึงหัวใจหัวใจกับหัวใจมันกำลังสื่อสารกันอยู่ครับผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันกำลังเรากำลังปล่อยให้สังคมเราเนี่ยขัดแย้งกันเรื่องความคิด แล้วมันแบบมันไม่จำเป็นเลยมันจริงๆเราอยู่ร่วมกันมันมีความงดงามของความแตกต่างอยู่แล้วความแตกต่างทำให้ชีวิตของเรามีความงดงามอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องเหมือนเลยไม่มีไม่เห็นมีความต้องเหมือนไม่เห็นมีใครเหมือนกันเลยผมเคยไปทำ survey เรื่องสมองซีกซ้ายซีกขวาซึ่งวันนี้เวลาเราน้อยเราไม่ได้ทำเชื่อไหมครับขนาดว่าแฝดที่เกิดมาเหมือนกันเด๊ะเลย เหมือนกันเด๊ะเลยแต่ปรากฏว่า survey ดูแล้วสมองของเขาไม่เหมือนกันฮะ เนี่ยเราเราต้องยอมรับความแตกต่างตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นปั๊บผมคิดว่าต้องกลับมาที่ basic คือฐานกายก่อนการที่เราจะคลี่คลายและได้ทำอะไรร่วมกันจัดกิจกรรมร่วมกันให้มันมีความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันก่อนแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆที่จะลดการขัดแย้งตรงนั้นลงไปได้ครับ
มีคำถามค่ะ เราเอาอะไรมาตัดสินว่าสีดำหรือว่าสีขาว คงต้องขอเรียนเชิญอาจารย์บริเวณด้านหน้าเลยไหมคะทั้งทั้งสองท่านเลยค่ะ จะได้เห็นหน้ากันด้วย ขออภัยค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ
เดี๋ยวผมนั่งท่าไม่เท่เหมือนอาจารย์นะครับทำไงอาจารย์ต้องนั่งท่านั้นด้วยเหรอครับอาจารย์ครับอาจารย์ต้องนั่งท่าอย่างนั้นด้วยเหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะรำมวยจีนให้ดูนะฮะเดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมดูรายละเอียด น่าจะเป็นคำถามของคุณ Danai ค่ะ หัวใจสีขาวต่างกับหัวใจสีดำอย่างไร เราเอาอะไรมาตัดสินใจว่าสีดำหรือสีขาว
อ่าถ้าเกิดว่าห้องนี้มันไม่มีสีอ่ะมันมืดอ่ะถามว่าเรามองเห็นอะไรนะครับ สีขาวนี่จริงๆคือความสว่างสีขาวจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการจะสื่อถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าครับ ตรงนั้นเลยนะคือเป็นเป็นหัวใจของ ผู้ที่มีความเมตตามีกรุณาแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็โอบโอบอ้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาอยู่ในชีวิตได้โดยที่ตัวเราไม่กระทบกระเทือนอะไรนั่นน่ะคือนัยยะของคำว่าสีขาวแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเลือกสีอะไรนะครับมันคือความใสความสว่างแล้วก็ความบริสุทธิ์ก็ลองดูถ้าเกิดมันอยู่ในความมืดเราไม่เห็นอะไรเลยแต่เราต้องอยู่ในที่ที่มันสว่างถูกไหมครับ อันนี้คือความหมายของหัวใจสีขาวนะครับ
สีขาวในความหมายที่เขาหมายถึง
คือสีดำก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย ก็ลองปิดไฟในห้องนี้สิครับนั่นก็คือสีดำแต่ว่าในพื้นที่เดียวกันนะพื้นที่เดียวกัน พอเราเอาความสว่างความใสเข้าไปปั๊บเราจะสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างชัดเจนและเราสามารถที่จะมองเห็นได้ทุกสีด้วยถูกไหมครับคือเป็นสีของความเป็นกลางไม่มีอคตินั่นเองนั่นคือหัวใจสีขาวนะครับ
ผู้ที่ถามคำถามเคลียร์ไหมคะ ไม่ประสงค์ออกนาม <laughs> อีกคำถามหนึ่งทั้งสองท่านเลยค่ะ ถามทั้งสองท่านว่าสิ่งที่อาจารย์พูดว่ากุศลสูงสุดเหนือวัตถุทานก็คือธรรมทาน แต่ถ้าหากว่าธรรมทานที่เราให้ทำให้ผู้รับหลงหรือว่ายึดอยู่ในธรรมนั้น แล้วทำให้ผู้นั้นเนี่ยเวียนวนอยู่ใน สังสารวัฏ ถูกไหมคะอาจารย์จะเป็นการทำบาปโดยไม่ตั้งใจหรือไม่
โอ้อันนี้เป็นธรรมะลึกซึ้งผมต้องขอโยนไมค์โยนโยนไปให้อาจารย์วรพัฒน์เป็นลึกซึ้ง
อาจารย์นายเลคเชอร์เองนะเนี่ย ก็มีคำพูดหนึ่งที่ผมเตือน เตือนลูกศิษย์ต่างๆนะหรือลูกหาที่มามาฟังธรรมผมตลอดเลยว่าคนทำชั่วผมไม่ค่อยกลัวนะ คนทำชั่วเนี่ยมาทำดีเนี่ยง่ายมากเลย แต่คนทำดีเนี่ย มันจะติดดี พอติดดีแล้วเห็นคนอื่นเขาเลวร้ายไปหมดเนี่ยมันจะชั่วแบบลึกๆอ่ะ มันจะ มันจะมองไม่เห็นเนี่ยทำดีแต่อย่าติดดี ใช่ไหมฮะอกุศลเนี่ยก็ละทิ้งใช่ไหมแล้วก็ทำไมฮะทำความดีถ้า up up อีกเกรดนึงก็คือไม่ทั้งกุศลไม่ทั้งอกุศลนะ แล้วมันมันต้อง up up ขึ้นไปเนาะ เห็นไหมทำดีก็อย่าไป อย่าไปนั่นมากดูพระเยซูเนี่ยท่านยังยอม ตึงกางเขนเลยนะพระนามีโมฮัมหมัดท่านก็ทำไมฮะถูกเขาขว้างหินนะตอนที่เดินจากเมไดนาเข้ามาเนี่ยโอ้โหแบบมีเลยการเสียสละของพระศาสดาเยอะไหม เนาะท่านไม่เคยติดดีนะ ไม่ได้ติดดีนะพระศาสดาแต่ศาสนาเนี่ยน่ารักทุกองค์เลยนะ นะครับผมบอกว่าแต่เราแต่เราในเบื้องต้นเนี่ยนะมันรู้จะเริ่มยังไงเนาะจะให้ไปคุณนายกับผมประกาศทำโครงการไม่ดีไม่ชั่วมันก็คง คือมันเริ่มไม่ได้ทีอะใช่ปะ นะก็เลยมาก็เลยเออเออทำดีกันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวถึงจุดจุดหนึ่งก็จะทำไมฮะ สักแต่ว่าทำความดีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆหน้าด้านทำความดีไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้หวังผลไม่ได้หวังประโยชน์อะไรนะทำนานๆเงี้ยครับ
อีกคำถามหนึ่งนะคะ ท่านดรวรพัฒน์ผู้เจริญคะ ถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านจะมีการปฏิรูประบบการศึกษาของประเทศไทยอย่างไรคะ สั้นๆเลยค่ะอาจารย์
เอาไปถามพี่ชินวรก่อนนะ
อันนี้มีการถามดรวรพัฒน์ค่ะ
เออเราคนใต้กันเลยนะพี่ชินวรก็ ตำแหน่งต่ำไปอ่ะ จริงๆนะ อย่าอย่านึกว่าได้เป็นรัฐมนตรีแล้วจะทำอะไรได้ทุกอย่างนะ ต่อให้คุณเป็นปลัดกระทรวงมันก็ไม่ได้นะลองลองไปมีตำแหน่งใหญ่ๆนะเชื่อไหมคุณเป็นนายกคนนี้คุณยังทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย อย่านึกว่าคุณทำแล้วข้าราชการเขาจะยอมทำตามคุณนะ ต้องเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้ความว่าจะสั่งใครได้เนาะ ผมถึงบอกมาเรียกร้องไงพวกครูอาจารย์ทั้งหลายอ่ะเฮ้ยอย่ารอรัฐมนตรีมาสั่งอย่ารอใครมาสั่งอ่ะคุณจะต้องเริ่มจาก inner ของคุณเองอ่ะมีความกล้าที่จะทำอ่ะ I เลยนะ I ไอ เอส อาร์ นะคุณไม่ได้ทำมันมันไม่ได้หรอกให้ผมเป็นรัฐมนตรีรับรองก็โดนด่าทุกวันอ่ะ ใช่ไหมมันมันสูงไปอ่ะ ใช่ไหมแล้วผมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเราทำกันเองแล้วก็ แต่อันนึงอ่ะถ้าจะฝากจริงๆเลยก็คือใจกว้างนิดนึงขอให้ประเทศไทยใจกว้างเรื่องการศึกษานิดนึงการศึกษามันหลากหลายอย่าเป็นแยม มีโฮมสคูลบ้างมีโรงเรียนทางเลือกบ้างมีสอนกันเองบ้างเนาะมีไม่มีออกข้อสอบบ้างคืออย่าไป centralize อยู่ที่พระราชวังอะไรนะของกระทรวงศึกษาก็ จันทร์เกษมเลยครับใช่ไหม วังจันทร์เกษมเนี่ยมากเกินไปอ่ะ นะผมว่ามันต้องเปิดโอกาสแล้วก็ครูอาจารย์อย่านึกว่าตัวเองผูกขาดการศึกษาแต่ผู้เดียวผิดนะครับ จะต้องให้รัฐมนตรีกระทรวงอื่นเป็นผู้รับผิดชอบการศึกษาด้วย กระทรวงศึกษานี่ รวบทุกอย่างเป็นของฉันหมดเลยอ่ะนี่ฟาวนะ ทหารเขาน่ารักนะตอนหลังทหารเขาก็เปิดการเรียนรู้ออกนะประชาชนไปเที่ยวในค่ายเขาก็ได้ทหารเขาก็เริ่มทำเศรษฐกิจพอเพียงให้เห็นกระทรวงยุติธรรมทำบ้างเนี่ย ทำบ้างเนี่ยกระทรวงมหาดไทยทำบ้างเนี่ย ใช่ไหมกทมเราก็มีโรงเรียนกทมไงก็ต้องขึ้นกับกระทรวงศึกษาผมว่าผมว่ามันกระทรวงทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นผู้รับผิดชอบด้านการศึกษา ไม่ใช่รัฐมนตรีศึกษารับไปผมบอกว่าตำแหน่งนี้เล็กไป ใช่ไหมครับในต่างประเทศถ้าคุณอย่างอย่างท่านมหาเทเนี่ยคนจะขึ้นเป็นนายกของมาเลเซียต้องเป็นอะไรมาก่อนฮะ รัฐมนตรีศึกษานะครับ เพราะอะไรครับเพราะคนที่เข้าใจเรื่องการศึกษามากๆเมื่อเป็นนายกเนี่ยจะมองเรื่องการศึกษาทุกเรื่องทุกกระทรวงต้องช่วยการศึกษา ผมอยากเห็นภาคกระทรวงแรงงานสอนภาคกระทรวงเกษตรเปิดโรงเรียนสอน ใช่ไหมยุบยุบกระทรวงศึกษาทิ้งไปเลยแล้วก็ทุกกระทรวงเลย ช่วยกันสอนเพราะเพราะครูบางครั้งไม่รู้อะไรเลยนะจบจบครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ ไม่ได้แปลว่าจะจะจะมีอะไรจะสอนนะ เข้าใจไหมฮะคุณรู้วิธีสอนแต่คุณไม่มีอะไรจะสอนไง ส่วนผมจบวิทยาศาสตร์จบวิศวะผมมีอะไรมากมายแต่ผมสอนไม่เป็นนะ เห็นเห็นเห็นความยุ่งวุ่นวายตรงนี้ไหมนะครับก็ก็ขอฝากไว้นะ ก็คงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่าน ในช่วงระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเต็มที่เราได้อยู่ห้องนี้นะคะ ของคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ คงต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านค่ะ ท่านดรวรพัฒน์ผู้เจริญนะคะ แล้วก็คุณ Danai Chanchaochai นะคะ ที่มาจุดประกายในการที่จะให้พวกเรานั้นได้มีแนวคิดนะคะ ในทางที่ดี ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ แล้วก็รวมทั้งได้มีการจุดประกายในเรื่องของการสร้างพลังแห่งความดี แล้วก็พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในการเปลี่ยนแปลงประเทศนั้นอาจจะยุ่งยาก แต่ถ้าหากว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวจุดเล็กๆของเรานั้นน่าเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ทางคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมอบให้กับทุกท่านก็ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษากีฬาและวัฒนธรรมค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนิวัฒน์ แก้วประดับนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรทั้งสองท่าน ขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้อาจารย์ทั้งสองก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เชิญค่ะ มีมีภาพค่ะ ค่ะ สำหรับในช่วงท้ายนี้นะคะ ท่านที่ซื้อหนังสือนะคะ หรือว่าท่านที่ยังไม่ซื้อหนังสือนะคะ วันนี้เรามีลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเสื้อที่ใส่อยู่นี้ถามว่าท่านใด ไม้แขวนสวยไหมคะ <laughs> อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ในช่วงท้ายนี้ค่ะ ถามว่าใครประสงค์ต้องการที่จะซื้อหนังสือนะคะ ก็ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเสื้อนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีหลายท่านที่สวมใส่ น้องคนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้โดยตรงเลยนะคะ เมื่อครั้งก่อนก็มา ครั้งนี้ก็มา แล้วก็วันนี้ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดต้องการให้อาจารย์ทั้งสองท่านเซ็นอ่านหนังสือนะคะ ก็มาที่บริเวณด้านหน้าเลยค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับคนไทยทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ในห้องนี้ เรามีกิจกรรมพิเศษสำหรับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ นั่นก็คือเป็นการขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ แสดงความกตัญญูต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในการให้ทุกท่านนั้นร่วมเจริญมนต์เฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่บริเวณลานพระรูปนะคะ ในเวลา